สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำตาล story นะคะ
เอาข้างโคกดิ
นะ
เห็นแล้วน้ำตาลได้ ไม่ใช่ลูกโคมไฟ เหมือนที่เราเคยใช้
อ๋อ
โกโก้มาดูแม่ อ่ะน้องน้ำตาลเหยียบไว้ลูกเดี๋ยวมันปลิวไป
เอาไว้ให้ลุงหอมบอก
เออ
โอ้
เอาซอกแกะ อันนี้ข้อต่อมานะ
อืม
สองหลอด รู้สึกว่าพี่เขาบอกว่าเอาไว้ทางไปห้องน้ำนี่แหละ
อืมอืมอืม
อ่ะแกะดูสิ ดูน้ำตาลนั่งพี่เนาะ เป้าจาน UFO เลยเอาแกะดู
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ
นะคะยังไงก็ได้รับแล้วนะคะพี่เขาเพิ่งไลน์มาบอกเมื่อวันสองวันที่แล้วเนาะ
ลุงถนอมไปไหนให้ลุงถนอมมาขอบคุณ
ก็ได้รับแล้วนะคะจาน UFO นะ
พ่อโตไปไหน
ให้ติด
อยาก
ไปหาพ่อมาไหม
ทางไปห้องน้ำนะคะ
เดินพอมาขอบคุณ
น้ำตาลไปเรียกพ่อมา
เอื่นพ่อมาเลย
แล้ว
เร็วลูก อันนี้ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะคะ เป็นโซลาร์เซลล์เนาะ
ใช่เดี๋ยวติด
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ติดหน้าบ้าน
หน้าบ้าน ติด
หนึ่งดวงแล้วก็ทางไปห้องน้ำหนึ่งดวงเนาะ
พ่อยืมก่อนเด้อ พ่อจะไปติดที่บ้านพ่อเด้อ <laughs>
น้ำตาลยิ้มนะพี่น้องนะ น้ำตาลให้พ่อช่างยืมไหมนี่ลูก บ้านพ่อช่างไม่มีไฟเด้
ไม่มีไฟเลย
บ้านพ่อช่างไปอยู่ในป่าน่ะ
มีรถเด้อ
รถนะลูกนะน้ำตาล จับเอาถุงด้วยลูกเดี๋ยวมันปลิวไปเออ จาน UFO อันนี้อันละเท่าไหร่เนาะ
ดูมันก่อน
โอ้น้ำตาล ชอบไหมน้ำตาล
ชอบค่ะ
อันนี้ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะน้ำตาลนะ ถ้าแดดออกมันก็เอาให้น้ำตาลเหยียบไว้
เอานะ เดี๋ยวมันมีของ
อันนี้รีโมทอยู่ไม่ใช่เหรอ ไม่ให้รีโมท
เอาไปเอามาเราก็ไม่ได้ใช้หรอกรีโมทนะลูกเหมือนเราซื้อมานั่นแหละ
นี่ไง
น้อง มาเด้อมาขอบคุณเพิ่นเด้อนี่
พออยู่สิเด้อ มาขอบคุณ FC
อันนี้ติดหน้าบ้านอันนึงนะพ่อเล็ก
มันยังไม่วาง
เจ้าของมีใส่ค่ะ
แล้วก็ไอทางไปห้องน้ำอันนึง ไฟโซลาร์เซลล์ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
อืม
ถ้ามีแสงแดดมันก็ออกเลยกลางคืนมาถึงเวลามันก็ ติดเองโดยอัตโนมัติ
ล็อกขึ้นรถก่อน
น้ำตาลก็นั่งดูนะกลัวพ่อช่างเอากลับบ้านนะพี่น้องนะ
แบ่งกันเนาะ
แบ่งกันคนละอันเนาะน้ำตาลเนาะ
แบ่งกันคนละเนาะ
บ้านแม่ก็ยังไม่มีเด้ไฟอันนี้นะ
ใช่
แบ่งกันเนาะลูกเนาะ
เป็นอย่างขาตั้งกองมีคือบ่ใส่
<laughs> น้ำตาลบอกรีบนะคะ
เจ้ามันเหี้ยไปใช้แล้ว
ไปหาไม้แกนหล่อนบอกมาทำเสามันบอก
เห็นแล้ว
โอ้เด้อเห็นไหมน้ำตาลวิบวับวิบวับวิบวับหันมาทางนี้ เปิดไฟ
ไม่ออก
เมื่อ
ยังไม่มีแสงไฟใช่ไหมทางนี้ไม่ดูนี่มาแล้วนี่ไง เค้กเป็นไงเค้กวิบวับแล้ว
เดี๋ยว นี่ก็มัน รังแสงอาทิตย์นั่นนี่
ก็ทำแบบนั้นแหละ ไอ้ที่มีไฟก็คว่ำหน้ามันลง
แล้วก็ตรงนี้น่ะ
หน้ากระท่อ PVC นะบอก
โอ้เพิ่นทำมาให้อย่างดีเลยตอนนี้ไหม
อ๋อเราตั้งขึ้นแบบนี้เหรอ
นั่งสวยๆหน่อยค่ะคุณลูก ค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ
ปวดโต๊ะวะ
แล้วตรงนี้เอาไหนมาใส่
เอาดูซิลองดูเอานั่นแหละนะที่มันมีหัวกว้างไม่พอดีเหรอ
เราจะเอาอะไรประกอบตรงนี้
เราแกะกล่องเดียวก่อนนะคะเรารู้แล้วว่า
มันต้องมีที่ประกอบมาตรงนี้นี่
จาน UFO เนาะ
โอ้พี่ โอ้ยพ่อก็ว่าอยู่
มันไปไหนติ
มันไปไหน
นี่ เจ้าเค้กเป็นอยู่หรอกเจ้าเค้กเรียนช่างไฟมา
ใช่
น้องเค้กเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
มันต้องฝังเสาเหรอ
นี่ไงเรียบร้อย
ใช่ใช่ต้องมีเสาเอาไม้แก่นหล่อนก็ได้เค้ก
ตรงนี้ก็เอาไม้ก็ได้
ไม้แก่นหล่อนเราน่ะนะเอาลำพอดีเค้กก็เอาทำพอดีไอ้นี่
นี่ นี่ไง
หลอดนี่แหละนี่
นี่
ท่อ PVC นี่
นี่ไง
เอาสูงสูงอ่ะลูกเอาประมาณสัก3 เมตรนะแม่
นี่ นี่ แล้วก็เอาไม้ใส่ตรงนี้
อ๋อ
นี่
แล้วเค้กก็ฝังเสาไม้
หรือว่าเรา มันต้องถูกแสงเนาะ
มันต้องถูกแสงนี่ไง
เห็นไหมมันก็เป็นแสงออกอ่ะ
เอาหอมคือพี่
แล้วพี่เดี๋ยวไฟมันยังไม่พอลูก
กระพริบไฟมันพอ
ไปตากแดดมาก่อน
เอาแกะออกเราไปตากแดดก่อนนะลูกนะ นะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ
อ้
FC ใจดีนะคะ
ลุงน้อมมาขอบคุณ FC
าวลูกน้อยพี่ชัย มอบแสงสว่างให้นี่
เอาน้องเค้กรับเลยลูก
เอาน้องเค้กมารับแทนพ่อก็ได้
น้องเค้กกับน้ำตาลมารับเลยลูก
เอาน้ำตาลมารับแล้วลูก
ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับ FC
นี่ก็
ค่ะ FC ได้เห็นแล้วนะคะก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
นะ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
นี่แพ่เวเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะที่มอบแสงสว่างให้กับบ้านลุงถนอมเนาะอัน
นะคะ ที่เมตตาน้องๆเนาะกลัวน้องๆนะคะไม่มีแสงสว่าง
นี้เก็บไว้ลูก แกะเลยตัวนี้ก็แกะเลย
ทางเดินไปห้องน้ำเนาะยังไงก็
ตัวนี้ไปเก็บไว้เด้อ ไปเก็บไว้
ขอบคุณ FC ท่านนั้นด้วยนะคะเขาไลน์มาหาแม่แล้วแหละนะ
บนบ้าน ตรงนี้ด้วย
ไปดู
แต่ว่าของมันยังมาไม่ถึงเนาะก็เลยไม่จือนะคะเดี๋ยวยังไงก็จะเข้าไปค้นไลน์แล้วก็ตอบอีกนะคะ
นี่ นี่ ก็เอาไปตากแดด
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆที่เมตตาเนาะน้อง
ครับผม นี่ก็แกะเลยเนาะ
ตาลเนาะไปแล้วไปแล้ว
แกะเลยเหรอครับ
เก็บได้เลยได้เก็บได้ไปตากแดดไว้
ก็ได้ แกะเลยลูก พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
โอ
ส้วัสดีค่ะ
เดี๋ยวสลับชื่อ
เอาไปหาใหม่แกหล่อนมาเจ้า
ดูนะคะ FC ท่อนะ มันจะเป็นท่อนะคะ FC เราจะเอาไปเก็บกันนะคะ FC เอาไปเก็บกัน แป๊บนึงนะคะ FC ขอตั้งไว้ก่อน หนักนะ FC เราไป กันเลย ขากล้องหนูอยู่ตรงนู้น ขากล้องมา แป๊บนึง เดี๋ยวเราใส่ก่อน เดี๋ยวน้ำตาลใส่กล้องก่อนนะ นี่ไงได้แล้ว FC ขากล้องเรา เราไปถ่ายกันเลย ดูพ่อช่างกำลังทำอะไร
ได้ แค่ไฟโซลาร์เซลล์
ออโต้ มันจะใส่เสาตรงไหนวะ
นี่คือ
ยกขึ้นดูสิเก๊ก
ถ้าระบบออโต้เนี่ยถ้ามันมีความสว่างมันจะปิด
เดี๋ยวมันจะออกกลางคืนเอง
เวลากลางคืนมันจะเปิด ถ้าออโต้
เก๊ก ยกขึ้น
ถ้ามันมืดมันจะเปิด
ดูสิ ยกขึ้นดูสิ
แต่ไฟไม่พอ
ไปตากแดดก่อน ยกขึ้นดู
อยู่ได้แล้ว
เดี๋ยวแจ้งเยอะครับ
ยังสว่างอยู่นะครับ เรากดลงมาให้มีแสงแดดด้วยสิ โอ้ยไง
ถ้ามันบ่มีแสงแดด
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ผมค่ะ
มันบ่เปิด